ชื่อโผล่อยู่เบอร์ต้นเป็นเหยื่อหรือตัวการไม่รอดอีกราย กระทิง ขุนณรงค์มีเอี่ยว forex3d โซเชียลจี้ช่อง 3 ถอดละคร 3 ปี หรือทำได้แค่งดฉายเป็นข่าวช็อกแฟนละครเป็นอย่างมากหลังที่ทางเพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงได้ออกมาเปิดเผยชื่อของดาราดังจากช่องน้อยสีที่เป็นถึงระดับพ่อทีมของแชร์ในครั้งนี้ โดยที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาเผยอักษรย่อถึง2คนได้แก่กท.และบ.ซึ่งทางหนุ่มกรรชัยก็ได้ติดตัวให้เจ้าตัวมาร่วมออกรายการโหนกระแส เพราะทางด้านเพจดังได้เชิญพระเอกคนดังกล่าวมาออกรายการในวันที่ 15 กันยายนหากไม่ยอมมาออกรายการจะเปิดชื่อก่อนเพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนและทีมข่าวไปซักถาม DSI ในวันที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้ต่อมาทางเพจดังได้โชว์ภาพที่บอกว่าเป็นแชทที่ทางทีมงานโหนกระแสรายงานว่าพระเอกหนุ่มไม่สะดวกมาร่วมรายการทางเพจเลยปฏิบัติการเปิดชื่อของพระเอกคนดังโดยระบุชื่อนักแสดงที่กำลังมาแรงเป็นดาวรุ่งคนใหม่ในช่วงนี้โดยเพจดังบอกว่าเจ้าตัวเป็นถึงระดับของพ่อทีมเพราะเมื่อรวมรายชื่อของลูกทีมขั้น 1 และ 2 มีลูกข่ายมากกว่า 60 คนและในระดับของลูกทีมที่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมานั้นก็มีชื่อของคนดังอีก2คนที่เข้าข่ายเกี่ยวข้องกับคดีนี้ซึ่งอักษรย่อได้แก่บกม.และตสส.ที่หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นชื่อของ2คนนี้หลังจากนี้ก็คงจับตาความเคลื่อนไหวกันต่อไปว่าจะมีการออกมาตอบโต้หรือเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้อย่างไรสำหรับข้อความที่เพจดังกล่าวลงไว้ระบุว่าเซอร์ไพรส์มาก่อนเวลาให้ผู้ต้องหาตกใจอีอีตอนแรกจะเขียนยาวๆแต่ช่างแปะดิบๆแบบนี้ไปเลยเชื่อว่า FC เพจหลายคนคงขุดเองได้หน้าแรกบนสุดคือชื่อแม่ทีมข้างล่างคือลูกทีมที่แนะนำอย่างกระทิงนี่มีลูกทีม 14 คนและในชื่อลูกทีมก็มีลูกทีมย่อยของแต่ละคนอีกคร่าวๆกระทิงคนเดียวมีลูกทีมขั้น 1 และ 2 เกือบ 60 คนเรื่องรายได้ของกระทิงในแต่ละเดือนจะมาประเมินให้ฟังแล้วคนจะไม่สงสัยว่าทำไมนายดารินยังโฮสคาดอทองคำถึงเลิกทำงานโฮสมาอยู่ 3D แทนมีต่อภาค 2 นะครับแอดมีจานรอให้ล้างที่ร้านบานเลยขอแวะไปทำงานก่อนงานนี้ทำเอาหลายคนพุ่งเป้าไปที่พระเอกหนุ่มกระทิง ขุนณรงค์หรือกระทิงทันทีแม้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไม่มีข้อสรุปแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ออกมาฟันธงว่าสุดท้ายแล้วกระทิง ขุนณรงค์ใช่หรือไม่ตามที่เพจรวบรวมผู้โดนโกงกล่าวอ้างในขณะเดียวกันพบว่าหลังจากข่าวนี้ในอินสตาแกรมของกระทิง ขุนณรงค์หรือกระทิงได้มีการเคลื่อนไหวโปรโมทละครสาบซ่อนรักที่ตัวเองแสดงตามปกติมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ในหลายแง่มุมอาทิจบเลยกระทิงได้ข่าวแล้วใจหายไม่จริงใช่ไหมกำลังดังเลยเป็นกำลังใจให้เป็นต้น